เดี๋ยวเจลา
หยุดอยู่ตรงนั้นแหละ อย่าตามฉันมาอีก
เฮ้ย
And action!
เจลา เดี๋ยวเจลา เดี๋ยว ทำไมคุณจะแต่งงานกับพายุอีก
ฉันรักพี่พายุ
ผมไม่เชื่อ
ปล่อย
ไม่ปล่อย
ไม่ปล่อยใช่ไหม
ผมไม่ปล่อยไง
ปล่อยฉันบอกให้ปล่อยไง
ไม่ปล่อย เดี๋ยวเจลา
หยุดอยู่ตรงนั้นแหละ อย่าตามฉันมาอีก
เฮ้ย
ก่อน มึงแย่งบทกูมึงรอวันนี้มานานแล้วใช่ไหม ที่เราต่อแหละ
เลน เลนหยุดเลน
ต่อยต่อยฉันนะต่อยฉัน ใจเย็นๆคน แย่งบทกู
ปล่อย
โอ๊ย
หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ
มึงไม่มีสิทธิ์มาห้ามกูอีกปี ที่มึงดังได้จนถึงทุกวันเนี้ย เพราะมึงเกาะชายกระโปรงกูดังมึงจำไม่ได้เหรอ ต่อให้แม่มึงเป็นนักปั้น แต่ถ้ามึงไม่ได้กูอะมึงไม่มีทางดังจนถึงทุกวันนี้หรอก ความจริงมึงกับแม่มึง ควรที่จะมากราบตีนกูด้วยซ้ำ
หยุดลามปามพี่แอลนะ
ทำไม ทำไมกูจะด่ามันไม่ได้มันไม่ใช่แม่กูนี่
เอาเลยเรน พูดเลย คิดอะไรในหัวก็พูดออกมาเลยทุกคนในที่นี้จะได้รู้กันไง ว่าตัวจริงของเรนเนี่ยมันคือยังไง
จะด่ากู ถ้ากูนะ ทุกคนแม่งก็เหมือนกูนั่นแหละ
ดีเรนดีพูดอีกสิพูดอีกพูดเลย
กูพูดแน่ กูไม่กลัวมึงหรอก กูจะกระชากหน้ากากทุกคนที่อยู่ที่นี่ พวกมึงดูไว้นะ อีที่มึงเห็นว่าหล่อสวยกันเนี่ยความจริงแล้วก็กันหมดนั่นแหละ ใครมีประโยชน์ พวกมึงก็เกาะ ใครไม่มีประโยชน์ พวกมึงก็ทิ้งเขาเหมือนที่มึงทำกับกูไง
เลน พอได้แล้ว
มึงหุบปากไอ้อ้วน
อ้าวเฮ้ย ที่มึงชั่วมึงแล้วน่ะเป็นเพราะตัวมึงเองอีเลน
มึงหุบปากอีตุ๊ด
มึงว่า
ชอบไม่ชอบ
จะปล่อย จะปล่อย
พี่สมบูรณ์ ทีมงาน ทีมงานช่วยพี่หน่อย จับเลนออกไปข้างนอกเดี๋ยวนี้เลยเอาออกไป
อีตัด จ้างทีกูอะ
มึงมาสิ
มึงไปไป
เอาออกไป
อีตัด เล่นอยู่แม่รถรถไปไปลูกฉันด้วยไป เล่นแม่แม่ แม่จัดการพวกนั้นเลยนะ พวกมึงจับไว้นะ ถ้ากูไม่ได้เล่นละครเรื่องนี้นะ กูจะพังแม่งให้หมดเลย เล่นเพราะกูเป็นนางเอกกูเป็นซุปเปอร์สตาร์กูเป็นซุปเปอร์สตาร์พวกมึงได้ยินไหมกูเป็นซุปเปอร์สตาร์เล่นได้ไหมหยุดหยุดได้ไหมอ้าวกูเป็นซุปเปอร์สตาร์กูเป็นนางเอก
โอ๊ยตายแล้วหมดสติช่วยด้วย
เลน
เรียกพยาบาลด้วย
เอาเอารถออกเลยเอารถตู้ออกเลยณเดชน์ขับมา
เลน
เลนเลนเลน
แค่จับมือกันไว้ แล้วค่อยเดินไป จะจับมือเธอไว้ เดินไปให้สุดทางไม่ปล่อยให้เธอนั้นวังเวงเคว้งคว้าง ทางเดินจะแสนไกล เหน็ดเหนื่อยสักเท่าไรไม่ปล่อยมือ